นี่ก็ย่านะจ๊ะ อันนี้ย่ายายจ้ะ
กอดพี่ท็อปเลยครับรู้สึกอบอุ่นมาก ประดึงนาง อบกอดกับ แม่ ถูกต้อง
นี่พวกนี้แฟนคลับคุณตัวจริงนะอ่านใจได้เลยนะเหมือนกอดแม่เหรอ
กอดแม่ครับกอดแม่
อ๋อแล้วเวลากอด Yaya ล่ะจ๊ะ
กอด Yaya เหรอครับ กอด Yaya รู้สึก เหมือน ประดุจดัง
กอดอะไรคะ
น้องสาว
อ๋อ เดี๋ยวก่อนน้องสาวหรือว่าเจ้าสาว
เจ้าสาวในละครแต่น้องสาวในชีวิตจริง
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปติดตามนะคะในละครว่าจริงๆแล้วเขากอดกันเนี่ยเขาหวั่นไหวกันขนาดไหนเนาะ
ครับ ครับผมแผ่นดินไหวครับแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว <laughs> อ้าวเดี๋ยวขอเช็คเสียงกันหน่อยเขาบอกว่ามากันตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดนะคะก็มีนะคะขอเสียงแฟนคลับ Nadech หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวแล้วคนไหนนะคะเป็นแฟนคลับน้อง Yaya บ้าง แล้วคนไหนเป็นแฟนคลับพี่ท็อปดารณีนุชบ้างคะ ขอบคุณมากค่ะ อุตส่าห์พอมีถึงแม้เสียงจะห้วนสั้นแต่ก็ชื่นใจมากเลยขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ต้องบอกว่าทุกคนนะคะมาต้อนรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่ากิจกรรมดีๆของเราในวันนี้เนี่ยนะคะแฟนคลับทุกคนหรือว่าท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมกันในวันนี้คงจะต้องทราบดีนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมีการประมูลภาพกัน
ใช่ครับ
สาระสำคัญเลยจะชวนกันมาทำบุญค่ะเพราะว่าเป็นการประมูลภาพของ Nadech นะคะเป็นฝีมือ Nadech ชื่อภาพว่าเป็น
ครับ
Yaya ในสายตาของ Nadech
ชื่อภาพในเขาตั้งให้ ไม่ได้ตั้งเอง
ไม่ใช่เพราะว่าพี่อยู่ในกองพี่เห็นว่า Nadech ถือกล้องถ่ายตลอด
ใช่ ชอบถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่าย
ชอบ
Yaya ด้วย Yaya นี่สัก500-600 ภาพนะสำหรับย่านี่5 ภาพยังไม่ถึงเลย
ถึง
แต่ว่าก็เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะแล้วต้องบอกว่าภาพฝีมือของน้อง Nadech นั้นไม่ได้อยู่ในภาพงานนิทรรศการ
ไม่ได้อยู่ในจัดว่าเป็นภาพที่ดีเลย
ไม่ใช่เพราะว่าจะเป็นภาพพิเศษนะคะเราจะมามีการประมูลกันและที่สำคัญนะคะแจ้งให้ทราบกันเอาไว้เพื่อการเตรียมตัวนะคะว่าการประมูลนี้นะคะเราขอรับเป็นเงินสดเพราะบางคนยกมือประมูลไง สร้างภาพไปเสร็จแล้วไม่มีเงินจริงจ่ายไง ไม่มีเงินไปทำบุญเราก็เลยต้องขอรับเป็นเงินสดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครต้องการเตรียมการเตรียมได้เลยแล้วก็เก็บกระเป๋าตังค์ไว้ดีๆกรี๊ดมากๆเดี๋ยวก็โดนล้วงกระเป๋าเนาะ
ทำบุญครับ
ใช่ค่ะนะคะก็อย่าพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่า ไม่ใช่แค่ได้ภาพ Nadech Yaya ไปนะ ภาพของน้อง Yaya ในฝีมือ Nadech ไปนะคะ
ครับ
ใครที่ประมูลได้สูงสุดขึ้นมารับจากมือทั้งสองไม่ยังไม่หมดยังค่ะ
รูปได้จับได้คำได้
ลูกได้จับได้ทำได้
ไม่ใช่
กอดได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากจะประมูลภาพของเขาไปแล้วก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะเก้าอี้เราพร้อมอยู่แล้วงั้นเรานั่งคุยกันเลยดีกว่า Nadech Yaya จะนั่งไหนดีจ๊ะ ต้องบอกว่าแฟนคลับคะดิฉันไม่เคยทำร้ายหรือว่าหยิก Nadech หรือ Yaya เลยมากันเยอะมากกลัวเลยค่ะ เชิญเลยค่ะพี่นั่งนี่ค่ะนั่งไหนกันดีคุณนั่งคู่กันละกัน เด็กเขาเขินค่ะเราต้องจัดที่ให้เขาเราก็นั่งตรงนี้นะคะเอาละค่ะ
พี่ท็อปอยู่ไกลจังเลยค่ะ
<laughs> คุณอาทิตย์กับน้องนีนั่งหน้าทุ่งข้าว